สวัสดีครับ มาพบกับผมปักกี้คนเดิมนะครับ กับรายการ
พายกระซิบ
ที่ผ่านมานะครับ ผมได้อ่านหนังสือ Money 101 และฟังรายการของพี่พอมานะครับ เรื่องการวางแผนเกษียณ เราจะเตรียมตัวยังไง วันนี้จะมาสรุปให้ฟังครับ ทุกคนที่เปิดเข้ามานะครับ เข้าใจความหมายของการเกษียณอยู่แล้วนะครับ เราจะมาวางแผนเกษียณกันนะครับ สมมุติว่าเกษียณทำงานที่อายุ 60 ปี แล้วใช้ชีวิตอยู่อีก 20 ปีนะครับ เป็น 80 ปีกะจะตายตอน 80 เลยเนอะ แล้วตอนนี้เราอายุ 30 ปีนะครับ เท่ากับว่าเรามีเวลาเก็บเงินเตรียมตัวเกษียณอีก 30 ปี เรามาคำนวณกันครับว่าเกษียณแล้วเราต้องคิดค่าใช้จ่ายยังไงบ้างในช่วงหลังเกษียณ 1 นะครับ ค่ากิน 2 ค่าเดินทาง 3 ค่าน้ำค่าไฟต่างๆนะครับ 4 รายการผ่อนต่างๆนะครับ ผ่อนบ้านผ่อนรถ 5 ค่าเทอมลูกหรือค่าเทอมหลานนะครับ หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการศึกษาต่างๆนะครับ 6 ค่ารักษาพยาบาล 7 อื่นๆนะครับ สมมุตินะครับ ค่ากินเนี่ย เรากินอย่างหรูเลยนะครับ วันละ 500 บาท 365 วันตกอยู่ที่ปีละ 182,500 บาทนะครับ 20 ปีผ่านไป เท่ากับว่าเราใช้เงินไป 3,650,000 บาท 2 ค่าเดินทางนะครับ เอาแบบช่วงชีวิตสุดท้ายไม่ไปไหนเลยนะครับ นอนอยู่บ้านปั่นจักรยานไปเซเว่น คิดเป็น0 บาทนะครับ ย้ำนะครับ ผมคิดขั้นต่ำ 3 ค่าน้ำค่าไฟ ผมเป็นคนขี้ร้อนครับ ชอบนอนเปิดแอร์ ค่าไฟเดือนหนึ่งอาจจะแพงหน่อยเดือนละ 5,000 ละกัน 1 ปีก็ 60,000 บาท 20 ปีก็ 1,200,000 บาทนะครับ 4 รายการผ่อนต่างๆนะครับ ผมจะไม่ค่อยผ่อนอะไรนะครับ บ้านรถผมใช้หมดแล้วนะ ผมคิดเป็นศูนย์นะครับ ส่วนค่าเทอมลูกค่าเทอมหลานนะครับ ผมเผื่อไว้เป็น 3 ล้านบาทนะครับ ส่วนค่ารักษาพยาบาล อันนี้เรายังไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับ ว่าเราต้องใช้จ่ายเท่าไหร่ คิดเป็นศูนย์ไม่ได้หรอกครับ เพราะโลกนี้ไม่มีใครเกิดมาไม่เจ็บไม่ป่วย แล้วแต่บุญใครกรรมมันเลยครับ 7 ค่าใช้จ่ายอื่นๆ คนเราก็ต้องมีกิเลสกันบ้างครับ อันนี้ผมเผื่อไว้ 2 ล้านนะครับ รวมแล้วเบ็ดเสร็จนะครับ ผมต้องเก็บเงินเตรียมเกษียณอยู่ที่ 10 ล้านบาทครับ ไม่รวมเงินเฟ้อนะ ในระยะเวลา 30 ปีครับ ตกเดือนละประมาณ 28,000 บาท ทีนี้เราก็จะเห็นภาพรวมแล้วนะครับ ว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงเพื่อใช้ชีวิตหลังเกษียณ เราเก็บเงินออมอย่างเดียวไม่ไหวหรอกครับ ทั้งพี่พอและโค้ชหนุ่ม ก็แนะนำไว้นะครับว่าให้ลงทุนเพื่อรอผลตอบแทนในระยะยาว อันนี้ผมไม่มีความเชี่ยวชาญครับ แนะนำให้ดูคลิปของคนอื่นแทนนะครับ แต่จะเห็นว่าจะมีค่ารักษาพยาบาล เราจะไม่สามารถประมาณการได้นะครับ แล้วจะไปรักษาโรงพยาบาลรัฐ หรือสวัสดิการรัฐ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ผมจึงแนะนำให้ทำประกันไว้ครับ กับเมืองไทยประกันชีวิตกับน้องพาย
สวัสดีค่ะพายนะคะ มาจากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินและการลงทุน หนูจะมาแนะนำเกี่ยวกับการลงทุนนะ หนูไม่รู้หรอกนะว่าเทคนิคคนอื่นจะเป็นยังไงแต่ของหนูอะออมส่วนหนึ่งเก็บเกษียณแล้วก็ใช้อุปโภคบริโภคทั่วไปค่าเช่าห้องอะไรอย่างเงี้ยน้องหนูจะเก็บไว้ ประมาณนี้แล้วหนูอะอยากจะแนะนำเกี่ยวกับว่าก่อนวัยเกษียณเนี่ยมันมีบำนาญตัวหนึ่งตัว retire
อันนี้เป็นการทำประกันใช่ไหมครับอ่าเป็นการเป็นประกันรีไทร์
ใช่ใช่ค่ะเป็นตัวการทำประกัน retire
อ่า
นะเพื่อให้แบบเราจะมีเงินในอนาคตก็คือเก็บออมตั้งแต่อายุ20เป็นต้นไปจนถึงเกือบเกือบเกษียณเลยแต่หนูแนะนำว่าถ้าให้เริ่มทำเนี่ยทำ20ถึง25มันจะคุ้ม ตอนเริ่มนะคะแนะนำ
แล้วสมมติว่าพี่เนี่ยอายุเข้า28ใกล้30แล้วอะครับพี่สามารถทำประกันตัวนี้ได้ไหมครับ
อืม ได้ค่ะยังได้อยู่แต่ว่ามันจะแบบนับตามปีพศเกิดแล้วนะ
อ๋อมีตัวอื่นแนะนำไหมครับ
แนะนำเป็น ถ้าเป็นเงินออม20/16มันจะโอเคกว่าคนที่อายุ25เป็นต้นไป
อ๋อก็คือ25ถึงวัยก่อนเกษียณนี่ก็สามารถทำตัวนี้ได้นะครับเป็นอะไรนะครับ
ใช่ เป็นตัว20/16เป็น saving smart
ยี่ 20/16
smart saving
Saving Smart Saving นะครับ
เพราะว่าอันเนี้ยมันจะควบคุมตัว สุขภาพได้ด้วยตัวโรคร้ายได้ด้วย อันนี้มันหนูแนะนำว่าอันเนี้ยมันจะคุ้มกว่าตัว
อ่าครับ
retire หนูก็แนะนำว่าเอ้ยเก็บเผื่อไว้เถอะว่าการประกันเนี่ยมันเป็น สินค้ามันฟุ่มเฟือยก็จริงแต่ว่าเขาเรียกอะไรนะ
เหมือนการลงทุน
การลงทุนการแบบว่าผลักภาระแบบว่าค่าใช้จ่ายไปให้ ทางประกันชีวิตสมมติเรามีเงิน 100,000 บาทกับไอ้คนที่ไม่มีประกัน100,000 บาทเท่ากัน
อ่าครับ
แล้วคนหนึ่งซื้อประกัน
อ่าครับ
70,000อีกคนหนึ่งไม่ซื้อประกันก็เงินยังอยู่100,000
ครับ
ใช่ไหมพี่ แต่อันเนี้ยเหลือ30,000
อ่า
แล้วเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาเข้าโรงพยาบาลเจอโรคร้าย
อ่า อ่าสมมุติเป็นมะเร็ง
18,000 180,000 บาท
อ่า180,000 บาท
คนที่ทำประกันไม่ต้องจ่าย
อ่าอันนี้คือค่ารักษาเบ็ดเสร็จประมาณ 180,000
ค่ารักษาเบ็ดเสร็จ แต่คนที่ไม่ได้ทำประกัน
คุณต้องควักจ่ายเอง
คุณต้องควักจ่ายเองแหละ
หรือคุณก็จะไปเสี่ยงดวงกับโรงพยาบาลรัฐ ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้ว
อ่า
และโรงพยาบาลรัฐนี่ก็สุดๆเหมือนกัน
อันนี้ประสบการณ์ของเราสองคนนะถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่อง
บางคนแล้วแต่
ประสบการณ์โรงพยาบาลรัฐเมนใต้คลิปมาเดี๋ยวเล่าให้ฟังอ่ะต่อเลยครับ
งั้นได้คลิปมาเดี๋ยวเรา แล้วตอนสุดท้ายยอดเงินคงเหลือ
อ่ายอดเงินคงเหลือ
ไอคนที่ทำประกันยังเหลือ30,000
อ่า
แต่ไอคนที่ไม่ทำประกันติดลบ8,000
อ่า
อันไหนมันจะดีกว่ากันนะคะ ลองคิดดูสิ
ใช่ อ่า
ถูกไหม
เป็นผมผมก็เลือกทำประกันไว้ดีกว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีเงินออมไว้ใช่ไหมเพราะอย่างที่เรารู้นะครับว่าบุญใครกรรมมันเนอะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเกิดอุบัติเหตุหรือเป็นโรคร้ายยิ่งยุคสมัยนี้นะครับอย่างล่าสุดเลยนะที่มีหมอเป็นคณะแพทย์นะครับก็ป่วยเป็นมะเร็งนะครับเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจอโรคอะไรบ้าง
อืม อายุยังน้อยอยู่เลยเนาะ
เออ
ใช่อายุยังน้อยอยู่
เสียดาย
จะได้
ใช่เราก็ทำประกันความเสี่ยงไว้ดีกว่านะครับ
คือมันเป็นผลักภาระค่าใช้จ่ายให้ประกันไปแล้วเราก็ยังมีเงินออมของเรายังอยู่
อันนี้ก็จะแนะนำ อ่า
เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยเราแค่เสียค่าประกันแค่นิดเดียว
ใช
แล้ว
่
ตีคุ้มครองเรายาวมากจนถึง99
อ่า99ปีนะครับ
ใช่
ก็คือทำตอนนี้คุ้มครองถึงอายุ99ปีเป็นรายปีใช่ไหมอันนี้
ใช่แต่มันถ้ามันสะสมแล้วแต่ลูกค้าเลยว่าจะเป็นรายเดือนราย3 เดือนราย6 เดือนและรายปี
อ่าตกเบี้ยปีหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ไม่กี่วันหนึ่งไม่กี่ เลขสองหลักสิบต้นต้น ค่าน้ำดื่มค่าสตาร์บัคอะพี่
อ่าเอาง่ายๆคุณอดกาแฟ
บอกเลย
วันละแก้วคุณสามารถซื้อประกันตัวนี้ได้ใช่ไหมคุ้มครองความเสี่ยงให้คุณ
ก็ คือประกันอะค่าประกันอะคือเท่ากับน้ำโลบีแก้วหนึ่งอะ
เอ้ยเราอย่าพูดชื่อเขาไม่ได้ออกสปอนเซอร์ให้เดี๋ยวเซ็นเซอร์ติดไว้
เอ้ย อ๋อเหรอ มันคุ้มกว่าไหมอะ
คุ้มกว่าใช่แล้วที่สำคัญมันไม่เป็นภาระลูกหลานเวลาป่วยด้วยถูกไหม
ใช่ ใช่ขนาดเชฟ
อ่า ช่างเชฟเขาทีเนี้ยพี่อยากซื้อประกันกับน้องอ่ะพี่ติดต่อน้องได้ทางไหนบ้างครับงั้นเดี๋ยวพี่ขอเบอร์โทรติดต่อน้องหน่อยนะครับหรือช่องทางติดต่อน้องหน่อยครับ
อืม หนูจะเป็นเบอร์โทรไลน์นะคะ 082-567-6835
พายนะครับ
น้องพาย
สามารถโทรไปสอบถามเรื่องประกันภัยกับน้องเขาได้เลยนะครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ฟังมาถึงท้ายคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับกับรายการ
ค่ะ พายกระซิบ
ก็จะมี EP 2 EP 3 เรื่อยๆนะครับก็จะแนะนำเกี่ยวกับประกันภัยแล้วก็เกี่ยวกับการวางแผนของการเกษียณนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ